นายกสราวุธผู้ตั้งบัวได้ครับเด้อท่านเด้อ
ครับนี่ ครับคือ ไอ ของสิ่งของเขานี่ยังก็ครับถุงยังชีพ
ถุงยังชีพถุงยังชีพมาให้หลายมาแจกพี่น้อง
ครับ จาก ท่านนายกอบต.
หัวโทน
ตำบลหัวโทนครับนี่ครับคือ
นายสราวุธผู้ตั้งบัว
นายสราวุธสุดหนองบัวนะครับ ได้
ให้เพิ่นไป
นำทีมงาน
ให้เพิ่นเอาให้แน่
สมาชิกในอบต.นะครับมา
เบิ่งในท่านไทยแน่
แจกจ่ายถุงยังชีพนะครับ ให้คนที่ กักตัว กลุ่มเสี่ยงใน โควิด -19 นะครับ นี่ครับ
หมวยมาได้หมวยได้
ขอบคุณน้ำใจท่านนายกอบต.และทีมงาน ในอบต.ทุกท่านนะครับ ตำบลหัวโทนไม่ทิ้งกันนะครับชาวสุวรรณภูมิไม่ทิ้งกันครับ โดยเฉพาะตำบลหัวโทนครับนี่ ท่านสราวุธนะครับท่านสราวุธสุดหนองบัว ท่านสราวุธนำทีมมาเองนะครับ พร้อมทีมงานอบต.ทุกท่านนะครับเนี่ย
ไฟกับน้ำไปแล้วเนาะ โอเคครับ
นี่ครับ
อยู่หลังรถเต็มเลยวันนี้
ครับ
เต็มที่เลย
และยังต้องไปอีกหลายที่นะครับวันนี้ นี่คือน้ำใจคนไทยนะครับ น้ำใจท่านนายกครับขอบคุณท่านนายกมากครับ ครับผม นี่ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่ครับที่จะต้องไปครับ ของเต็มรถเลยครับเนี่ย
ถ้าไปสมพรค่ะแต่ว่าเอาของไปให้อดิศรก็ได้
มีของเต็มรถเลยครับ นี่ครับ
แน่นอนแน่นอน
จากท่านอบต.นะครับท่านสราวุธนะครับท่าน สุดยอดมากเลยครับมีน้ำใจ ไม่ทิ้งครับ ไม่ทิ้งคนชาวตำบลหัวโทนครับ ท่านในการช่วยเหลือตลอดครับ หลังจากที่ก่อนนี้คือท่านก็มานำทีมงานไปพ่นยาฉีดยาในศูนย์กักกันที่วัดป่ายางคำครับ
อปพลอีกนะอปพลอยู่ มาประจำอยู่ศูนย์อีก
ครับเดี๋ยวท่านจะตั้งทีมอปพล มาประจำที่ศูนย์ ที่ วัดป่ายางคำครับ
มีรถรับส่งอีก
มีครับผม
เหมารถรับส่งอีกเรียบร้อย
มียังไงมั่งครับท่าน
ครับ
ครับมีรถรับส่ง
มีรถรับส่ง ไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลอีกครับ
อ๋อครับผม ครับนี่คือ
พวกที่กักตัวอยู่ในนั้นก็มีอาหารอีก
ครับผม
คนละ150 บาทต่อวันพวกไม่ได้อยู่ในศูนย์ก็คือเอาถุงยังชีพมา
ครับผม นี่แหละครับคือน้ำใจของท่านนายกครับท่าน
เต็มที่กับพี่น้องครับเต็มที่เลย
เต็มที่กับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับนี่คือคนจริง
ไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้เดินลุยตลอดครับ
ครับผม นี่ครับคือคนที่ ทำงานจริงจังครับจริงใจ กับประชาชน
ขอบคุณมากครับท่าน
ครับผมขอบคุณมากนะครับท่านนายก
เจ็บ
ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับคือน้ำใจ ของอบต.ตำบลหัวโทนนะครับ ทีมงานครับทีมงานของ ท่านนายกสราวุธครับท่านบ่เคย ทอดทิ้งประชาชนชาวตำบลหัวโทนนะครับเด้อ ตั้งใดก็ นี่แหละครับมากัน รถ 2-3 คันเลยครับของเต็มรถเลยครับ ก็ต้องไป ให้ความช่วยเหลือ ชาวพี่น้องบ้านเฮาแหละครับที่
ขออนุญาตนิดเดียว
ครับผมขอบคุณครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับ ครับผม นี่แหละครับน้ำใจครับ นี่คือผู้นำ นี่คือคนอาสาที่เขามารับใส่ พี่น้องครับคือตรงนี่แหละครับเป็นตัวอย่าง ครับ ของคนรุ่นหลังครับ นี่แหละครับ มาอีกบ้านหลังหนึ่งครับบ้านใกล้กันเนี่ยครับ นี่แหละครับน้ำใจครับ ครับผม นี่แหละครับก็มาครับ ท่านสราวุธนำทีมงานมาแจกหลาย หลายบ้านครับหลายพื้นที่ครับ โอ้ยในพื้นที่ครับ ยังมีอีกหลายบ้านครับมาหลายขั้นเขาของทีมงานเต็มที่เลยครับ นี่ครับ นี่คือความห่วงใยของท่าน นายกอบต.ตำบลหัวโทนนะครับเด้อ นายสราวุธสุดน้องบัวครับท่านสราวุธสุดน้องบัว นี่ครับ เดี๋ยวมามอบสิ่งของ ยังสิมีอีกต่อไปครับยังไม่จบแค่นี้ครับยังมีอีกเรื่อยๆ นี่แหละครับคือน้ำใจนี่ครับคือความห่วงใยครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับ ความห่วงใยบ่สิ้นสุด ความห่วงใยที่มีต่อ ชาวตำบลหัวโทนครับ
พี่น้องเห็นอกเห็นใจเด้อ
ฝากพี่น้อง เบิ้งคลิปนี้ก็ต้อง ตัดสินใจเอาเองแหละครับนี่แหละครับคือความจริงครับ การเข้าถึงประชาชนการเข้าถึงคนในหมู่บ้าน ชุมชนการเข้าถึงคนที่เดือดร้อน
เอาทางหลังนะครับ
นี่ครับเขาของครับ มากมายไกลของครับยังไม่จบแค่นี้ครับยังมีอีกครับ
อยู่ในอบต.อีกหลาย
ในอบต.อีกหลายครับครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ ครับ คลิปนี้ก็เอา ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อแต่ว่า ยังสิมีอีกต่อไปครับขอบคุณครับ